สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ แนะนำหนังสือนะครับวันนี้ Black Swan นะฮะ หนังสือเล่มนี้ ชื่อไทยว่าสถานตลาดด้วยเหตุการณ์ที่ยากจะเกิดนะฮะ วิกฤตโอกาสและสิ่งที่คาดไม่ถึงจาก Black Swan เขียนโดยคุณ นัสซิม นิโคล ทาเลบนะฮะ เล่มนี้ก็เป็นงานแปลของทาง N6 นะฮะ N6 เนี่ยดีนะนี่ฮะ เขามีเหมือนกับเป็นปกครับที่เอามาต่อกันนะครับ คือเล่มก่อนนั้นเนี่ยที่เขาแปลคือ Fooled by Randomness นะฮะฝีมือโชคชะตาหรือว่าสุ่มนะฮะเล่มนี้ก็ดีนะ สองเล่มนี้ครับ ล่าสุดก็คือ The Black Swan นั้นเอามา เรียกว่าวางคู่กันนะครับกลายเป็นปกเดียวครับ งามมิ่งครับงามเลยฮะคือถ้าซื้อแยกปกไปนะ จะดูว่ามันก็ธรรมดาแต่ว่าถ้าคุณเอามาคู่กันนะฮะ โอ้โห งามครับควร และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับ การ ซื้อมาสะสมนะครับเล่มนี้นะสองเล่มเนี้ย คือมันดีทั้งการสะสมแล้วก็ดีทั้งการอ่านเอาข้อมูลนะ เล่มนี้ผมไปดูที่ Amazon นะครับ Amazon เนี่ย รีวิวเขาก็เป็นอะไรที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวทางบวกนะ positive นะครับ positive ก็ส่วนใหญ่นะก็รีวิวมีอยู่ 7,000 กว่าครับ 4.4 นะฮะเต็ม 5 นะ เฉลี่ยคือ 4.4 นะฮะ 5 ดาวเนี่ยมี 66% ครับ 4 ดาว 18% ครับซึ่งเป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับแต่ถึงกระนั้น มันก็มีคนที่ให้3ดาวนะที่ผมจะ ลองเอามา เรียกว่าสรุปให้ท่านฟังกันทำไมเขามองว่า5ดาวนะมองว่า3ดาวนะ5ดาวเนี่ยที่มีคนคือ <laughs> ก็แปลกเนาะ การที่เราวิพากษ์วิจารณ์มักจะได้รับความ เรียกว่าถูกใจมากกว่าการชมเสมอนี่เป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับก็เป็นอะไรที่ ก็แปลกดีนะฮะธรรมชาติมนุษย์ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ฮะคือ เรามักจะคิดว่าการด่าการวิจารณ์เป็นเรื่องที่ดูฉลาดนะฮะ แต่บางที แต่ความจริงไม่ใช่ฮะ บางทีการวิพากษ์วิจารณ์มันอาจจะเป็นการส่ง toxic นะ toxic ให้กันซะมากกว่านะแต่ก็มีนั่นแหละครับโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละมันทั้ง การชื่นชมวิพากษ์วิจารณ์ครับแต่ถ้าให้ดีนะ สำหรับผมเองนั้น ถ้าอยากให้สังคมมันดีขึ้นควรที่จะชื่นชมกันนะฮะ วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่ว่าอย่าให้ประมาณว่าอย่าให้คุณค่ากับมันมากนักนะฮะ มาดูครับ5ดาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็น masterpiece นะฮะ แต่3ดาวก็บอกว่ามันน่าผิดหวังอย่างมากนะฮะ ดูแง่ของการให้3ดาวนะบอกว่า ผู้เขียนนั้น เรียกว่าเขียนแบบ เยินเยอะนะยืดเยื้อโครงสร้างไม่ดีฉุนเฉียวโดยไม่จำเป็นครับ แล้วก็โจมตีครับโจมตี นักสังคมศาสตร์ทุกแนวครับนะฮะแล้วก็ปลดปล่อยพิษร้ายต่อนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็ ถ้าดูเพียงแค่หัวข้อและเจตนา คือการเกริ่นแรกก็ชัดเจนว่าเขา ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับเนื้อหาเลยครับเพียงแค่ว่า มันไปกระทบใครหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดังนั้นผมว่าการให้4ดาวนี่มันก็เป็นอะไรที่ให้3ดาวเป็นอะไรที่ น่าจะข้ามไม่ได้ครับนะฮะ มาดู แง่ของ5ดาวนะครับ5ดาวว่าไงครับ5ดาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็น masterpiece ฮะที่ให้ข้อมูล เชิงลึกที่เป็นระดับ masterpiece นะฮะ คือมีผลกระทบนะฮะ ต่อการอะไรเนี่ยนะฮะ คือเป็นหนังสือที่กระตุ้นความคิด และมีความน่าสนใจมากครับนะท้าทายให้ผู้อ่านนั้นคิดแตกต่างครับเกี่ยวกับบทบาทและ บทบาทของการสุ่มนะ และความไม่แน่นอนของชีวิตของเราครับหนังสือเล่มนี้เสนอมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับผลกระทบของเหตุการณ์ที่หายากและคาดเดาไม่ได้หรือหงส์ดำที่มีต่อโลกของเรา และให้ข้อมูลเชิงลึกและกลยุทธ์แก่ผู้อ่านในการเผชิญกับความซับซ้อนของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะฮะ หนังสือเล่มนี้ก็มี3ส่วนนะครับส่วนแรกนั้น ผู้เขียน แนะนำแนวคิดเกี่ยวกับหงส์ดำ แล้วก็อธิบายว่าทำไมหงส์ดำจึงมีความสำคัญมากนะฮะ เขาแย้งว่าหงส์ดำเป็นเหตุการณ์ที่หายาก และมีผลกระทบสูง ซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้แต่ก็มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อโลกของเรา ใช้ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์และสาขาอื่นเพื่อแสดงเห็นถึงผลกระทบของหงส์ดำต่อชีวิตของเรา อธิบายว่าเหตุใดเราจึงมักจะดูถูกความสำคัญของหงส์ดำครับนะคือว่า หงส์ดำมันมีอยู่จริงครับ และถ้ามันเกิดขึ้นมานะ มันจะส่งผลกระทบต่อ ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ อย่างรุนแรงครับ หงส์ดำคือความเสี่ยงนี่ครับความเสี่ยงที่เกิดการ เรียกว่าเปลี่ยนโลกเปลี่ยนภูมิศาสตร์นะฮะ เปลี่ยนประวัติศาสตร์เปลี่ยนบริบทของชีวิตได้เลยครับล่าสุดเคยครับ โควิดไง นี่ครับหงส์ดำครับนะฮะตัวอย่างนะ ส่วนที่2ฮะ คุณทาเลบเนี่ย สำรวจแนวคิดเรื่องการต่อต้านการแตกหัก ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าระบบบางระบบได้ประโยชน์จากความเครียดและความผันผวนจริงๆให้ผลว่าระบบปัจจุบันของเราจำนวนมากตั้งแต่ตลาดการเงินไปถึงการเมืองนั้นเปราะบางเกินไป และเสี่ยงต่อเหตุการณ์หงส์ดำ เขาเสนอกลยุทธ์สำหรับการสร้างระบบป้องกันการแตกหักที่สามารถทนต่อแรงกระแทกและการหยุดชะงักของโลกสมัยใหม่ได้ดีขึ้นครับนะ นี่ก็เป็นเรื่องของ เขามองว่าสังคม ของการบริหารละกันนะการบริหาร สังคมของระบบนะฮะระบบต่างๆของโลกเนี้ย มันมีหลายระบบที่ ไม่มีกระบวนการครับไม่มีวิธีการที่จะ รับมือกับหงส์ดำครับแล้วก็พอเจอหงส์ดำปั๊บก็แตกครับก็แตกก็พังไปไม่ว่าจะเป็นตลาดการเงินถึงระบบการเมืองนะฮะ ส่วนสุดท้ายหนังสือคือ เป็นส่วนที่คุณทาเล็บให้คำแนะนำครับ ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อ่าน ในการสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยของดำ เสนอเคล็ดลับในการจัดการความเสี่ยงและตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และใช้ชีวิตที่เติมเต็มและมีความหมายมากขึ้นนะครับนี่ครับนี่เป็นการสรุปที่คนใน5ดาวเขาบอกมานะก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ๆของเล่มนี้ว่าถ้าเราจะอ่านเนี่ย จะได้อะไรจากมันนะฮะ เล่มนี้เหมาะกับใครครับนะฮะเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับนะฮะ วงการ ธุรกิจครับ การเทรดเองก็ตามครับฮะ การเทรดเองเนี่ยแหละเหมาะมากกับเรื่องนี้ครับ Black Swan ครับ ยกอย่างง่ายคือ เมื่อเกิดอะไรที่มันไม่คาดคิดนะครับ ที่จะสร้างแพนิคนะ ให้กับ ภูมิภาคหนึ่งเองก็ตามครับไม่ต้องโลกนะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะโอ้โห กระทบตลาดหุ้นชัดเจนครับมันจะแพนิคกันครับเนี่ย Black Swan ละ เขา เรื่องราว Black Swan เนี่ย บอกกับเราว่าเราจำเป็นจะต้อง นึกถึง สิ่งที่เรียกว่า worst case เนี่ยอันนี้ทำให้ผมนึกถึงพี่มาร์คมาเนียวว่านะ ถ้าคุณอยากสำเร็จในการเทรดแบบผมนะแบบพี่มาร์คนะ นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ผมรอดและรวยในวันนี้ได้เพราะว่าผม improve worst case scenario ครับเนี่ย คำว่า worst case scenario คืออะไรครับ black swan ไง คุณต้องไม่เหลิงจนเกินไปจนลืมว่าเฮ้ย black swan มันมีอยู่นะ ยังไงก็มีครับ มันจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับดังนั้นเนี่ย คุณจำเป็นจะต้อง คิดถึง worst case ว่า black swan เกิดขึ้นมา คุณจะรอดยังไงครับนี่ครับ ในทางการเทรดนั้น มันจะมีผมชอบนะ แนวคิดของคุณ ทอมบัสโซเนี่ยผมว่าทอมบัสโซเนี่ยนะคือหรือแนวคิดของคนที่เทรดแบบ all weather system all weather strategy นะครับ ผม แหมอยากให้ทาง N6 แปลนะหนังสือของคุณทอมบัสโซโดยเฉพาะหนังสือเรื่อง All Weather Trader นะครับไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า สามารถเอามาต่อเนื่องกับ Black Swan ได้เลยว่าเนี่ย ทำยังไงคุณถึงจะรอดจาก Black Swan ได้โดยใช้การเทรดเป็นตัวช่วยครับเขาจะมีกระบวนการมีวิธีการเทรดครับว่าเนี่ย กลยุทธ์เขามีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเทรดตามเทรนด์ก็ตามฮะ เทรดโดยใช้หลักการที่ว่ากระจายความเสี่ยงครับ ถ้าตลาดนี้ลงตลาดนั้นดึงขึ้นเงี้ย เป็นสิ่งที่ดีมากนะ และมีประโยชน์สำหรับนักเทรดมาก ถ้าคุณเจอ Black Swan แล้วทำยังไงคุณจะรอดนี่แหละ ผมว่ากลยุทธ์ของคุณทอมบาโซเนี่ยนะ ช่วยได้นะเดี๋ยวมีหนังสือที่ ให้ดูนะครับ เล่มพวกนี้น่าแปลนะฮะ นี่ครับสำหรับผมนะ มันจะมี 2 เล่มเนี่ย ที่น่าแปลคือ All Weather Trader กับเนี่ย Automated Stock Trading System 2 เล่มเนี่ยครับ คือถ้าเราได้เรียนรู้นะ เราจะได้วิธีการที่จะ รับมือครับ และรอดจาก Black Swan นี่เป็นระบบที่เรียกว่า All Weather Trader เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่า เรียกว่าตั้งชื่อเรื่องที่มันแตกต่างกันนะ ซึ่ง All Weather Strategy นี่มันก็เป็นนักเทรดสายเรียกว่า Trend Following แล้วก็ Hedge Fund หลายคนทำนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ชัดเจนคือ Ray Dalio ก็ใช้ครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะ ไม่ใช่สิ่งที่ นักเทรดบ้านเราควรจะมองข้าม แล้วก็อยากให้ทางสำนักพิมพ์แปลนะฮะ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ น่าจะขายได้นะ เดี๋ยวผมจะช่วยเชียร์นะว่าเป็นยังไง เพราะเล่มนี้ก็บางๆครับ บางๆ แปลได้ ใช้เวลาไม่นานครับนะฮะ ใช้เวลาไม่นานเนาะ ครับเนี่ยฮะ Black Swan เนี่ยเหมาะสำหรับนักเทรดมากครับ อย่างน้อยคือ ประโยชน์อย่างมากคือทำให้เราตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงที่มันต้องเกิดขึ้น แน่ๆครับ ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมี การนึกถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับ และหาทางจะ รับมือกับมันครับ และ เอาตัวรอดให้มันให้ได้ครับ คุณนัสเซมทาเลบเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขา ชื่นชมสโตอิกนะสโตอิกคือปรัชญาที่เขาให้เรานั้นนึกถึงความตายเป็นประจำ แล้วก็ยอมรับความไม่แน่นอนครับ Black Swan ก็เหมือนความตายครับ ก็เหมือนสิ่งที่มันเป็น Impact ต่อชีวิตเรามากๆเนี่ย เราอย่ากลัวนะครับ แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็พยายามทำไงก็ได้ให้เรานั้น ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดครับ Black Swan ก็คล้ายๆเรื่องนี้คือว่า เราเลี่ยงไม่ได้ครับ ความเสี่ยงเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ทำยังไงล่ะ เราถึงจะพอเจอมาแล้วเราจะรอด แล้วก็พ้นผ่านมาได้ ขณะที่ชาวบ้านนั้นโดนความเสี่ยงทำลายซะ ถ้ารู้วิธีนะฮะ ผมว่า เราสามารถที่จะ เป็นคนส่วนน้อยครับที่ผ่านไปได้นะ อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์คือ คนที่ทำงานอยู่กับสังคมและการเมืองนะฮะ ก็คือว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ย สะท้อนถึงการใช้งานและผลกระทบของเหตุการณ์ Black Swan ในสังคมและการเมืองครับ เช่นว่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการสื่อสารและการกระจายข้อมูลทางการเมืองนะฮะ นี่ก็เป็นชัดเจนนะเองนะ Black Swan เนาะ ตั้งแต่มี บ้านเราง่ายๆครับ คือการใช้โซเชียลมีเดีย เป็นเครื่องมือของ เด็ก ยุคใหม่ครับ เด็ก Gen Z นะฮะ Gen Z ใช้ขับเคลื่อนทางการเมืองครับ แล้วก็อะไรครับ คนยุคเก่าเนี่ย สู้ไม่ได้ครับ เป็นเกมคนละเกมกันเพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องที่คล้ายกันนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าประโยชน์ของ Black Swan ที่คุณน่าจะได้จากการอ่านเล่มนี้นะ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปคือแหมมัน งามครับ 2 เล่มเลยนะ ถ้าคุณซื้อแล้วคุณเอามาเนี่ยนะ ผมว่า ถ้าใครชอบอวดหนังสือนะ ซื้อมาแล้วตั้งโชว์ได้เลยครับ ปกคู่ โอ้โห รับรองว่าคุณจะเท่ฮะ เท่แล้วก็มีเรื่องให้คุยกับแขกที่เขาสนใจนี้ได้อย่างมากมายนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ส่งเสริมฮะ ส่งเสริมภูมิรู้คุณนะ แล้วก็ได้ความรู้ที่เอาไว้คุณใช้ประโยชน์จากการเทรดได้มากขึ้นแน่นอนครับ แนะนำนะตอนนี้รู้สึกว่านะ investing เนี่ยเขามีนะฮะ นี่ฮะ ครบรอบนะฮะ ครบรอบ 22 ปีนะฮะ ใช่ไหม 20 ปี ลดพิเศษ 22% ทุกเล่มนะครับ ตั้งแต่ 14 ถึง 31 พฤษภาคม 67 นะ ใกล้แล้วนะฮะ ใส่โค้ด ORD order นะ ORDR 66 นะครับ ที่เว็บไซต์ลด 22% ทุกเล่มนะครับ ซื้อฮะ ลดขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ในคลิปแล้วกันถ้าสนใจนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ